นิ่งนะครับยอดยังไม่นิ่ง
เจ๊เอาไป
ยอด ท่านพระอาจารย์
ความรัก ระหว่างลีลาวดีกับเรวัตตะ
นะครับ มาร่วมสมทบต่อยอดนะครับ
เอ้ยคักแท้วะ
หกร้อยบาท
เยี่ยม
บาทนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ
ถ่ายวิดีโอใช่ไหมคะ ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอ
ก็ไปเลย
คนบ้านไหนคะมาถ่ายอ่ะ
มาจากช่องไหนคะ YouTube คะ ช่องสามหมอ ช่องสามหมอ
พอแล้วหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนมันจะละลายมันจะไม่อร่อยพอพอก่อน
วันนี้ลงน้ำดื่ม ของเรามาจากไหนครับ
ครับก็ต่อยอดนะครับคุณนะครับเริ่มจากคุณแม่สายฝนนะครับ
ยิ้มนะครับเออ
จากอำเภอภูเขียวครับหนึ่งร้อยบาท คุณพ่ออุตสานะครับคุณแม่อรวรรณนะครับพร้อมครอบครัวนะครับสี่ร้อยบาทคุณแม่ลำไยคุณพ่อสุริยันนะครับจากบัวพระเกียรหนึ่งร้อยบาทคุณแม่อำแม่ลำไพนะครับคุณพ่อธงชัยนะครับจากบัวพระเกียรนะครับห้าร้อยบาท ต่อมานะครับมีการต่อยอดนะครับคุณแม่พิสมัยรอดไทยสงฆ์นะครับจากบัวพระเกียรหมู่หนึ่งนะครับสองร้อยบาท คุณงามจิตบุตรเขียวนะครับจากบัวพระเกียรนะครับหนึ่งร้อยบาท คุณทัศนีไอสิริวิทยานะครับหกร้อยบาท ประธานสภาเทศบาลตำบลบ้าน ตำบลอำเภอเขียวนะครับหกร้อยบาทคุณพ่อสมศักดิ์สีเขียวนะครับจากบ้านน้อยไซงามนะครับหนึ่งร้อยบาทพระ พิสิทธิ์นะครับมหาวิโรนะครับวัดพรมใต้นะครับห้าร้อยบาทนะครับก็รายชื่อในนามนะครับที่ต่อยอดในวันนี้นะครับยอดของเราไม่นิ่งนะครับตอนนี้ยอดกฐินสามัคคีนะครับ
อร่อยกับแซ่บคือกันปะ
ครับ ตอนนี้อยู่ที่สองแสนหกหมื่นนะครับหกพันสามบาทนะครับ
ยิ้มหน่อย
จ้าหยิบเลยค่ะแม่เย่กับคำเย่ละเย่เนาะ เย่ละเขาอ่ะแม่ ช้าช้า
ลำดับต่อมานะครับก็มีนะครับคุณ ร้านไอ้ก่อพระหอครับอำเภอ โคกโพไซนะครับสาธุบุญนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับต่อยอดมหากฐินนะครับ
แค่นี้โอเคแจกหมดแล้ว จะเฝ้าตักน้ำแข็งแม่ตักอันนี้ไว้ กระแจกน้ำแข็งแล้วค่ะเพิ่นเอา ไปวัดไป เตรียมความพร้อม
ถ่ายรูปหรือถ่ายวิดีโอเนี่ย
คนข้างล่างหน่อยนะคะ คนไข่มุกหน่อยจะได้หวาน คนหนองบัวแดงแล้วค่ะยังพ่อ
เป็นคนที่ไหนครับ
ครับลำดับต่อมานะครับก็
บ้านหนองบัวแดงค่ะ
สาธุบุญนะครับขอบคุณแม่ศรีกานะครับเกิดมงคลนะครับ
อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมินะคะ
จากบ้านห้วยหอยนะครับหนึ่งร้อยบาทสาธุบุญครับกับ
เหรอครับ
สวัสดีค่ะเอากองไว้ตรงนั้นค่ะ
แม่จันนะครับ ลอยกานะครับบ้านห้วยหอยหนึ่งร้อยบาทครับ
กองไว้ตรงไหนคะไม่มีกระเป๋าใส่ให้เลย